ล่าสุด คดีน้องชมพู่ นรินทร์พึ่งทนายดัง ช่วยคดีอนาจารเด็ก เผชิญหน้าพ่อเหยื่อ เมินคุย ผวาโดนคดีชมพู่ จากกรณีทนายรัชพลศิริสาครได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า นรินทร์แห่งบ้านกกอก โทรมาขอความช่วยเหลือทนายจะแยกร่างได้มะ ซึ่งคดีผ่านไปกว่า 100 วันแล้ว โดยล่าสุดวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาทนายรัชพล สิริสาครเปิดเผยว่า กรณีของนายนรินทร์นั้นตนขอแบ่งพยานหลักฐานเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือพยานหลักฐานที่ตำรวจมี ตนคิดว่าคงมีหลักฐานคงมีความหนักแน่นมากพอ จึงได้มีการออกหมายจับ ซึ่งคดีนี้แตกต่างจากคดีของลุงพลที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะคดีน้องชมพู่นั้นศาลยังไม่ออกหมายจับ ส่วนหลักฐานส่วนที่2คือหลักฐานที่นายนรินทร์มี ตนมองว่าการที่นายนรินทร์นำหลักฐานไปมอบให้กับทางอัยการ ถือว่ามีประโยชน์มากๆ เพราะการเริ่มต่อสู้ตั้งแต่ชั้นตำรวจและชั้นอัยการนั้นดีกว่า ไปต่อสู้ในชั้นศาล แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องดูว่าทางอัยการจะมีความเห็นเกี่ยวกับหลักฐานที่เพิ่งนำไปมอบให้อย่างไร ในวันนี้ป่าช้าวัดกกอกทางครอบครัวญาติพี่น้องของนายนรินทร์และนายออสได้นิมนต์พระจำนวน4รูป ร่วมกันทำบุญหน้าสถูปกระดูกของพ่อแม่ที่เสียชีวิต ซึ่งงานนี้ทางนายออสพ่อของเด็ก5ขวบได้มาร่วมงานด้วย ช่วงแรกที่มีการทำพิธีนายนรินทร์ได้นั่งร่วมพิธีอยู่กับญาติๆส่วนนายออสได้ปลีกตัวมานั่งพนมมืออยู่ข้างหลังญาติๆเพียงคนเดียว กระทั่งช่วงกรวดน้ำนายออสก็ได้ขยับเข้าไปนั่งร่วมกับญาติๆแต่คนละฝั่งกับนายนรินทร์ซึ่งตลอดงานทั้งคู่ไม่ได้มีการพูดคุยกันแม้แต่คำเดียว ต่างคนต่างร่วมพิธีและเดินทางกลับ นายนรินทร์เชื้อคมตาผู้ถูกกล่าวหาเปิดเผยว่าตนก็ดีใจที่ได้เจอหน้านายออสมาร่วมงานทำบุญพ่อแม่ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกัน ตนก็ทำตัวตามปกติต่างคนต่างอยู่ แต่ถ้าหากพี่ชายอยากจะพูดคุยกับตนก็ยินดีที่จะพูดคุยกับเขา แต่วันนี้เขาไม่พูดตนก็ไม่รู้จะพูดกับเขาอย่างไร โดยนายนรินทร์เชื้อคมตาผู้ถูกกล่าวหาเปิดเผยว่าตนก็ดีใจที่ได้เจอหน้านายออสมาร่วมงานทำบุญพ่อแม่ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกัน ตนก็ทำตัวตามปกติ ต่างคนต่างอยู่ แต่ถ้าหากพี่ชายอยากจะพูดคุยกับตนก็ยินดีที่จะพูดคุยกับเขา แต่วันนี้เขาไม่พูดตนก็ไม่รู้จะพูดกับเขาอย่างไร ซึ่งวันนี้พิธีก็จบลงด้วยดีต่างคนต่างอยู่ แต่ตนก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ที่ได้ทำบุญให้พ่อแม่ แต่สาเหตุที่ไม่ได้นั่งข้างๆนายออสนั้นเพราะว่าตนไปนั่งอยู่ก่อน ส่วนนายออสมานั่งทีหลัง แต่ก่อนหน้านั้นมีญาติๆมานั่งก่อนแล้ว ทำให้ต้องนั่งคนละที่กัน นายนรินทร์กล่าวต่อว่าวันนี้ก็ได้รวบรวมเอกสาร เพื่อส่งให้หน่วยงานต่างๆ เพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง ซึ่งเมื่อวานนี้ตนก็ได้โทรหาทนายรัชพล เพื่อขอคำแนะนำต่างๆ แต่ก็ยังรอว่าจะมีทนายท่านไหนยินดี เข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือไม่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนางจอมนามสมมุติภรรยานายออสให้ข้อมูลว่าการที่เขาโทรหาทนายก็แล้วแต่เขา ถ้าเขาจะหาทนายมาสู้ แต่ตนก็มีทนาย ข้อมูลหลายๆเรื่องอยู่ในสำนวนแล้ว ตนไม่อยากจะพูดอะไรมาก จะขอสู้ในชั้นศาลเท่านั้น ซึ่งจะอิงตามหลักฐานและพยาน ตนก็ไม่ได้มีความรู้ทางกฎหมายมากมายนัก และเป็นเรื่องที่ตนก็ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ตนก็มั่นใจในหลักฐานของฝั่งตัวเอง และตนก็มั่นใจในคำพูดของลูกสาว เพราะตอนที่รู้เรื่องนี้ ตนก็นั่งฟังคำพูดลูกอยู่กับตำรวจด้วย และตนก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่สหวิชาชีพนำรูปของผู้ชายหลายคนที่ให้เด็กดู แต่ลูกสาวก็ชี้แต่รูปนายนรินทร์อยู่หลายครั้ง รวมถึงตอนที่นายนรินทร์ได้ประกันตัวใหม่ๆ และออกข่าว ลูกสาวของตนที่ดูโทรทัศน์ก็ถึงกับโยนรีโมทและบอกว่ากลัวเมื่อเห็นภาพนายนรินทร์ในโทรทัศน์ อย่างไรก็ตามตนยอมรับว่ารู้สึกลำบากใจที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลและต้องเสียเงินในการสู้คดี
ล่าสุด ตำรวจบุกถามพ่อชมพู่ สาวิตรีอยู่ไหนวันลูกหาย ป้าแตนป้อง เห็นจริงที่สวนยาง จากกรณีมีรายงานข่าวว่า เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม นายอนามัย วงศ์ศรีชา พ่อของน้องชมพู่ถูกตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำ ซึ่งล่าสุดทีมข่าวได้สอบถามพ่อของน้องชมพู่ให้ข้อมูลว่า ไม่ได้ถูกเรียกไปสอบปากคำเพียงแต่ตำรวจสอบถามข้อมูลว่า ในวันเกิดเหตุแม่น้องชมพู่ไปวัด GPS สวนยางจริงหรือไม่ โดยล่าสุดวันที่ 27 สิงหาคมทีมข่าวลงพื้นที่หมู่บ้านกกอกไปพูดคุยกับนายม็อก สงวนชื่อนามสกุล สามีของนางนลินเปิดเผยว่า ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดเหตุ เวลาประมาณ 9 นาฬิกา ขณะที่ตนและนางนลินกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับ ก็เห็นแม่ชมพู่ลุงพลป้าแตนกำลังจับ GPS สวนยางของพวกเขาอยู่ ตนและนางนลินจึงได้เข้าไปหาพวกเขาในสวนยางพูดคุยเรื่องจับ GPS ด้วย ซึ่งในตอนนั้นมีคนทั้งหมด 5 คนคือตน นางนลิน ลุงพล ป้าแตนและแม่น้องชมพู่ ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ลุงพลชวนพวกตนไปส่งพระสุรัตน์ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร โดยนั่งคุยกันประมาณ 10 นาทีหลังจากนั้นก็ช่วยกันหยอดน้ำกรดที่จอดยาง แต่ไม่ทันเสร็จลุงพลกับป้าแตนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปก่อน แต่นางนลินก็ช่วยแม่น้องชมพู่หยอดน้ำกรดอีกครู่หนึ่ง หลังจากนั้นตนและนางนลินก็เดินทางกลับ โดยจำได้ว่าแยกกับแม่น้องชมพู่ในเวลาประมาณ 9:30 น.เพราะตนกับนางนลินรีบไปส่งพระกับลุงพล ซึ่งตนเป็นพยานได้ว่าช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 9:30 น.แม่น้องชมพู่อยู่ที่สวนยางจริงๆ นายม็อกยังบอกอีกว่าถ้าหากตำรวจจะมีการสอบสวนใหม่ทั้งหมด ตนก็ไม่อยากจะให้สอบสวนใหม่เพราะชาวบ้านก็คงจะจำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมด และถ้าสอบสวนใหม่ ชาวบ้านก็จะเดือดร้อน เพราะไม่ได้ออกไปทำมาหากิน อย่างไรก็ตามสำหรับการพักคดีนั้น หากไม่ได้หลักฐานอะไร ตนก็อยากให้พักคดี แต่ถ้าตำรวจไม่พักคดีตนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะมันเป็นหน้าที่ของเขา นางสาวิตรี วงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่บอกว่าที่ตำรวจลงพื้นที่มาสอบนั้นก็อาจจะมีบางข้อมูลมีประโยชน์กับคดีแต่ถ้ามีการสอบสวนใหม่แม่ก็กังวลเพราะตลอด3 เดือนที่ตำรวจทำงานแม่ก็มีความหวังมากแล้วว่าจะจับคนร้ายได้ นางสมพรหลับโพป้าของชมพู่เปิดเผยว่าเรื่องนี้ตนยืนยันได้ว่าแม่ชมพู่ไปกับตนจริงหากตำรวจจะถามตนคิดว่าเรื่องนี้ต้องมาถามคนที่ไปด้วยหากไปถามคนที่ไม่ได้ไปด้วยก็จะคงไม่รู้เรื่อง คนที่ไปวันนี้ก็จะมีแม่ชมพู่ป้าถอนลุงม็อกตนและลุงพลหากจะมีคนที่จะเห็นอีกคือตาชาญและยายสมควรแต่คนที่มั่นใจว่าอยู่ด้วยแน่นอนก็คือกลุ่มคนที่อยู่5คนโดยเฉพาะป้าแตนกับลุงพล ทั้งนี้ตนยืนยันได้ว่าความคิดที่ว่าแม่ชมพู่ไม่ได้ไปวัด GPS เป็นไปไม่ได้เพราะเราอยู่ด้วยกันหากให้ไปเป็นพยานตนก็พูดได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าตนพร้อมหรือไม่ในการไปเป็นพยานแต่ตนอยู่ตรงนั้นจริงๆและแม่ชมพู่ก็อยู่ตรงนั้นดังนั้นตนก็พูดได้หากตนไม่อยู่ก็คงจะทำอะไรไม่ได้ และพันตำรวจเอกชัดชัยวงศ์สุนะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบอกว่าตำรวจก็ไม่เคยออกมาพูดหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้จึงอยากวอนให้ทุกฝ่ายที่สนใจในคดีรอการแถลงผลของการสอบสวนของตำรวจอย่าไปหลงเชื่อบางข้อมูลที่ไม่มีที่มาที่ไป ล่าสุดจากกลุ่มของออยศรีและผองเผือกเฟรนส์ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ไว้ว่า นักข่าวถามป้าแตนป้าแตนก็พูดตามความจริงจะให้แกบอกหรือว่าไม่ได้อยู่กับแม่น้อง ก็เขา อยู่ด้วยกันจริงๆแกพูดความจริงไม่ได้พูดเพื่อช่วยใคร อย่าพยายามยัดเยียดให้ใครผิดเพียงเพราะไม่ถูกใจ เพราะคดีสุดท้ายมันต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง โดยหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ใช่ค่ะ ส่วนตัวเราคิดว่าป้าทำถูกแล้วนะคะ เพราะป้าพูดความจริงถึงนักข่าวจะถามกี่ครั้ง ป้าก็พูดตรงทุกครั้ง เพราะป้าพูดความจริงค่ะ ป้าเป็นคนซื่อ ป้าทำถูกแล้ว มันก็เป็นคำให้การของป้าก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ป้าไม่ได้บิดเบือนพูดตามเดิมเป๊ะๆ ป้าแกพูดความจริง แกเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้ว เคยพูดยังไงก็พูดเหมือนเดิม งงใจกับคนที่บอกว่าป้าควรจะเงียบ ถ้าป้าเงียบนี่สิจ๊ะ จะแปลกมาก ผิดสังเกตเลยแหละ เรารู้สึกว่าตอนนี้เหมือน FC ลุงพลป้าแตนกำลังโดนปั่นให้แตกแยกกันนะ ลุงกับป้าเขาเป็นคนหน้าเดียว กลับหน้ากลับหลังกลับกรอกไม่เป็น คนถึงรักและสงสารเขาไงครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายจะพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิม ใช่ค่ะ คำให้การกับตำรวจครั้งแรกก็ให้การแล้วว่าอยู่ด้วยกันที่สวนยาง เป็นพยานให้กันว่าอยู่ด้วยกันจริงๆ แล้วถ้าครั้งนี้ป้าแกเกิดบ่ายเบี่ยงหรือบอกว่าไม่รู้ ไม่เห็นไม่แน่ใจ งานก็เข้าป้ากับลุงอีกละสิคะ ความจริงก็คือความจริง ป้าแต๋นแกยืนอยู่บนความถูกต้อง แต่ก็มีคนคงอยากจะให้โกหกใส่ร้ายพี่สาว เหมือนในละครซะงั้น จิตใจทำด้วยอะไร ความจริงก็คือความจริงสิ เฮ้อ ใช่จ้า ทำถูกแล้วค่ะ การที่พูดความจริงคือสิ่งที่ไม่ตาย ส่วนใครที่โกหกจะทุกข์ใจจ้า ใช่ค่ะ ถึงรักกันถ้าเขาผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด ถึงเกลียดกันถ้าเขาไม่ผิดก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเขานะคะ รู้เห็นก็ต้องตอบไปตามจริง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ป้าไม่พูดหรือบิดเบือนความจริง เมื่อนั้นป้าก็จะเป็นหนึ่งในพยานเท็จ และร่วมมือปกปิด คราวนี้จะได้ไปอยู่ในคุกทั้งโคตร และประชาชนต้องการแบบไหน จะเอาความจริงและความถูกต้อง คิดกันให้ได้ ก่อนจะพิมพ์อะไรออกมา ไม่ใช่เอาแต่สนุกในเสรีทางความคิด แต่ลืมเรื่องกฎหมายที่จะเอาคนที่ผิดจริงๆเข้าไปรับโทษ